มองเลยครับ นี่ intro นะครับ เนี่ยครับ intro มองทำไมครับ ไม่ต้องงงครับมันคือ intro
Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
โอเคครับเราก็มาอยู่กันในเกม Happy Wheels กันนั่นเองนะฮะ โอเคครับเราจะมาเล่นเกมHappy Wheels กันนะฮะ ด่าน อะไรไม่รู้ครับ เลือกแม่งครับ เยสไม่ได้เล่นนานครับจัสตินบีเบอร์โอ้โหระดับ noob noob อะ noob เหรอ bad ครับ bad ก็ขนาดนี้ก็ประมาณ8:30นะฮะก็ยังไม่ได้นอน นั่นเอง Good girl เออ นี่ครับจัสตินบีเบอร์กากสัตว์ครับ นี่ noob ครับ noob bad bad เหรอ6 เยียบ เด็กผู้หญิงนะอายุ6 ขวบ ติ้งเบ็ด นี่ครับระดับเทพครับ ระดับเทพ ยืมโอ้ มีไนท์นะฮะ จัสตินบีเบอร์ โอ้โห bad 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 เด็กผู้หญิงเหรอ6 ขวบ6 ขวบ นี่ จึ๊ด อ๋อน้องหลอน วิ่งโอ้โหไนท์ครับไนท์ จึ๊บไนท์นี่เฟซใครทักมา จะ ยืนขึ้นนะ ยืนขึ้นเลยครับ <laughs> มีกับหลังด้วย เด้งครับเด้งสู่ ท้องฟ้าผมจะไปฟ้องพระอินทร์ครับ Holy shit ครับกูดครับกูด อ๋อ เทียบไฟไม่ได้ นี่ โอ้โหครับเงียบเทพครับเทพ ไอสัตว์ <laughs> มึงครับ มึงช่วยรอดไหมกูได้ไหมครับ แอนตูด เนี่ยครับเราจะใช้วิชาเด้งครับ เด้ง เด้งครับ เด้ง เด้งไอ้เหี้ยเด้งดิ อืม อืมครับงืมงืมเลยครับ งืมกินดีครับ อืด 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 เย้ได้แล้ว ไอ้สัตว์ เป็นไง แฮกเกอร์ครับแฮกเกอร์ หมื่น โอ้ เป็นอะไรที่สวยงามมากครับ โอเคครับถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านนะครับผมจะ ลาออกจากแคสเกมเลยครับ ไม่จริงครับผมล้อเล่น กูจะเปลี่ยนด่านนะถ้ามึงไม่ผ่านเนี่ย ด่านนุ๊บๆอย่างนี้ทำไมมึงเล่นไม่ได้ นายครับ ไปอย่างเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญชำนาญการเหลือเกิน อะจึ๊บ นี่โอ้โห Holy shit เงียบ โอ้โห ชำนาญการครับ ชำนาญครับ ชำนาญ โคตรชำนาญเลย โอ้โอ้โอ้ อืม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 เนียบ สุดยอด นี่ เกรดครับ next level นี่เพิ่งเกรดเหรอครับ เจ็บ นี่โอ้โหรอบอย่างง่ายดายครับเลเวล2ครับ ก็ติดอยู่ในด่านนี้ประมาณ155ทีทุย โดดครับ โดดขึ้นบันไดถอยหลังครับ เป็นอะไรที่เทพมากเลยครับ อืมกินดีเลยครับ นี่ครับ เป็นด่านอำมหิตมากครับ โหดอำมหิต เย้ ได้แล้วครับ นี่โอ้ลูกบอลนะลูกบอลเอาทำไมกูลงไม่ได้ครับ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง พอแล้วพอแล้ว จึ๊ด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 เดาลูกบอลครับ โอเคครับออกไว้ครับ เรามาหาด่านพ่อลูกกันครับ นี่ครับเต็มเลยครับ นี่ครับ part 1อยู่ไหนครับ นี่โอ้ BMX ครับ ไม่ได้เหรอครับ มันพ่อลูกครับ โอเคครับ ถ้าเราเล่นจบผ่านนะครับ เราจะไปกันแล้วครับ แหม เยสเชี่ย อินเงือก เพื่ออะไร เออ เกิดอะไรขึ้นครับ มองไม่ทันครับ เป็นอะไรที่เซ็กซี่มากครับ เล่นแค่นี้ครับ เออ กูรู้แล้วมันแค่ไหนครับ โอเคครับ ได้เปลี่ยนท่านั่งเรียบร้อยครับ นี่โอ้โหสุดยอดครับเมื่อยหลังเลย เราจะเป็นลูกกันนะฮะ โอเคกลับมาเป็นพ่อครับ นี่โอ้โหลูกไม่ตกครับคราวนี้แหม ลูกไม้หล่นไกลต้นนะฮะ เด็ด โอ้โหสุดยอดครับคิงเลยครับ เพื่อ มาครับเราไปเล่นด่านสองกันดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยว มันมีแบงหลังด้วย แหม เออลูกตก เออ เบยเบยเบย เย็ดเค จบเพื่อ นี่ครับ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะฮะ ไอวันโอ้มึงสร้างคนเดียวใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราเล่นแบบ part 2มาแล้วนะฮะ จะไปเล่น part 3กันนะครับนี่ part 3แบบ เริ่มแบบ bad แบบ ไม่ต่อเลยนะครับผม มันสร้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้แบบคนเล่นเสียงเยอะเลยครับ รู้สึกเซ็กซี่เลยครับ shark ครับ shark เออ ลูกพ่อ ลูกครับ ลูกครับ ลูกกินน้ำแดงมากไปเปล่าครับ บืนบืนเนี่ย เย้เคอ่ะ ไม่มีมุกจะหาครับ ไม่มีอะไรทำครับ มันง่วงครับ มันง่วงครับยังไม่ได้นอนครับเลยไม่ค่อยมีมุกครับ ก็จะมีแค่ 2-3 มุกเท่านั้นเองครับมันแพงครับอันละ5 บาท10 บาททุย โอเค part 4แปลกอีกแล้วครับ แอนไม่ เงียบจากยานเสือ ไทยเสือเมาเทนนะครับภูเขา แปลก เย้เค เราจะไม่พาดพิงถึงเคแล้วนะครับเราจะพาดพิงถึงโดเรมอนแทนนะครับ ถุยครับ จึ๊ดจึ๊ดนี่อ่ะ เจี๊ยบ เจ็ดมอนเน็บเจ็ดมอน เพื่อ โอเคครับเรามาเล่นเกมเพี้ยนี่เลยครับไม่น่าเบื่อสัสๆครับ นะครับลองเล่นดูดิครับ เออเฮ้ยตกใจตกใจครับ ผมชอบเลข2ครับ ลงเดย์ โอ้โห ชอบเลข2นี่แม่งเป็นอะไรที่สุดยอด อุ้ยเหี้ย สะดุ้ง เมื่อกี้สะดุ้งจริงครับ ไม่โมเนี่ยครับ แล้วกูก็ไปไม่ได้ครับ ช่วย จิ้มตูดครับ ฟินนาเล่ มีจิ้มตูด โอเครีตาร์ท เงียบลงมาเด้ลงมาเด้เฮ้ยกูล้อเล่น เงียบเรากดแซดตรงนี้ครับแล้วเราจะปลอดภัยครับ แซด เงียบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก เอ้า อ่ะเงือบครับ เพ่งนี่ครับสุดยอด เป็นการขาหักที่เซ็กซี่มากครับ โอ้ยระเบิด เสียงระเบิดโดนใจ ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้ด้วย กดแซดครับ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ครับเอ้ยโอ้โหเออ เงือบครับ มันครับเราจะไปลองเล่นหนึ่งอะโอ้หนึ่งนั้นนะครับ เพลง เย มอน กูรู้มึงจะระเบิด เอ้ย มึงเงียบ เอาใหม่ครับ ผมว่าเลขหนึ่งดีครับ หนึ่งครับหนึ่งหนึ่งคือพ่อใครขอโทษด้วยครับหนึ่งครับหนึ่งไอหนึ่งไอหนึ่ง บอลดรอปครับ โอเคบาย อีเหี้ย สโลว์ดาว ฮึด ไอสัตว์ให้กูสโลว์ทำไม <laughs> เราไปสามมันบ้างครับ เอ้า มืดเฉยอ๋อ โดนอะไรจิ้มตูด เย็ดรอด กลัวไม่รอดหรอ ไหนครับเมื่อกี้ไปโดนอะไรบ้างครับเอ้ย เงียบ ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ มืดสถานเดียวครับ งืมงืมครับ ให้กูถอยหลังนะครับ นั่นให้กูถอยหลังจริงด้วยครับ แม่ สุดยอดเลยครับ slow down slow down <laughs> แน่ระเบิด อะจ๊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 ะไม่ได้แดกกูหรอกอะจ๊ะจ๊ะนี่โอ้โอ้ no no อ๋อไอ้เหี้ย กูตกใจ ไม่ได้แดกอ่ะ เฮ้ยรถครับรอกูเลยครับโอเคครับก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ